ถ้าท้องมันเคยเป็นนักเลง แต่เฮาสิบ่บอกผู้ใดฟังเลย
พออาทิตย์ก็คือว่าฝันดีแต่พออาทิตย์เอ้ยเมื่อคืนนี้
สิบอกแต่ ให้อุทิศฟัง
โอ้เมื่อคืนนี่ฝันดี
ฝันว่าจังไดพ่ออาวก็มาหาให้พ่ออาวตีให้ฟังให้พ่ออาวแก่ซอยกันเด้อ
ว่าสิบ่เว้าพุ่นล่ะ
ว่าสิบ่เว้าว่าซั่น
เดี๋ยวเจียว
อืมบ่แม่นดอกมันบ่เข้าแหมมันหลุดแหม
ว่าเลขเจ้าของมันหลุดมันหลุดแต่ว่ามันก็ออกอยู่รถเฮาก็ถือ
มันหลุดมาติ
อืมบ่แม่นดอกก็ความมันหลุดแล้วก็บ่อยากเว้า
คือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าสิลักซื้อเอาแขนๆว่าซั่น
เด้อ
ว่าสิ
เจียว
ว่าสิร้อยเอาเงินหน้าไปซื้อบักอย่างคักพุ่นแหล้ว
นี่ละสามคันคือว่าเอาสี่คันเลย
เออสิกันเลยเจ้าว่าเจ้าหลานกันดิ
ศูนย์นิวเอ็กอ่ะรุ่นใหม่มาแล้วตอนนี้
เอ้ยอยู่เองรุ่นไป
นี่ละถือรางวัลที่หนึ่งงวดนี่ล่ะลูก
ซื้อรุ่นใหม่เลยครับ สองพันสิบสองมาแล้ว
นี่ก็รุ่นใหม่นี่เหรอครับอะไรนี่ยี่ห้อ
รุ่นเก่าแล้วมันรุ่นเก่าแล้วมันเก่าแล้ว
อืมมันรู้จักดีกว่าเจ้าพุ่นแล้วว่าหยังเอา
มันเก่าแล้ว
ยี่ห้ออะไรนี่
นี่เองมันรุ่นเก่าแล้ว
ถือคักๆละ
เฮ้ยรุ่นเก่าหาเลย
เอ้าเก่าแล้วนี่
ไอ้นั่นน่ะมันเก่าไอ้อะไรอะดิวเซเว่นนู่น
ฝันว่าจังใดพอที่เด้อบอกสู่ฟังแหน่
ฝันว่ามีอั่นคือจัง อิหยังล่ะคือจัง เทวดาเอา คือผู้หญิงนี่ล่ะเป็นผู้หญิงเอา
นั่งป่าแล้ว
นางฟ้าคือหยังนี่ล่ะ นอนดีดีที่เมื่อคืนนี่
เทวดาก็เป็นผู้ชายเนาะ
ฝันว่าเพิ่นเอาแหวนมาให้
ก็สิเป็นนางฟ้าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ
อืม
นี่เอาแหวนมาใส่มือให้จังซี่เลยเอาแหวนมาใส่มือให้จังซี่เลยนี่แหวนเอาเอามาใส่มือให้พร้อม
เอาสิดีกว่าเอาตัวนี้ไปวอบรถไป
<laughs> เห็นว่า
บ่ล่ะบ่คือในฝันน่ะนะ
ในฝัน
เอา อันนี้ให้อีหลีนี่เอาเอามาเปลี่ยนกัน
เอากำกำซะก่อนเอากำกำกำเท็จคือในฝันน่ะนะ
นะ ให้อีหลี เอาลองลองใส่มันใส่ได้ปะมันใส่ได้เอาเลย
กำคือในฝัน
อันว่าพื้นนาฬิกานี่มันเรียนละห้าแสนก็บ่ใส่เด้อมันหนักแขน
มัน บ่มันหมื่นกว่าบาทนึง
นั่นล่ะบ่แม่น
ปัน
ฝันว่าจังใดก็เพราะที่หมู่บ้านนี่มีอันมีแม่ตุแม่นบ่
เทวดาแบบไหน
เออไอ้ตูมาหาหมู่บ้านนี่ห้องกากกากอยู่ เอาลอตเตอรี่มาให้แต่ว่าบ่บ่บ่สนใจนะ
อืม
เขาซื้อมาแบ่งให้ ได้ลอตเตอรี่แล้วเมื่อคืนนี่อั่นยังลอตเตอรี่สองหนึ่งสองห้า
เฮ้ย
มาปั่นให้
หนึ่งเอา
มาเนียน
ตัดหนึ่งออกแล้ว
มาเนียน
สองสองห้าโลด
ก็เลยฝันเมื่อคืนนี่ได้ลอตเตอรี่แล้วที่แรกว่ามันให้สามใบมันเอาขึ้นใบหนึ่งมันซื้อมาหาใบนะ แนวบริว่าคือว่าสิซื้อเลขเนาะ
เอาไว้ให้ตาหน่อย
บ่ว่าสิคิดว่าสิซื้อเลขลอตเตอรี่นะสิซื้อแต่อันใต้ตาราง
หมู่มาหาก็เอิ้นหมู่บ้านนี่เอิ้นไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วจังไดมาปั่นกันพวกที่เราไปฝันดีไหมจ๊ะ ห้อง
ฟันฟันได้ยังมานี่
หาอ้อมเฮือนอ้อมซ่านอยู่
ฝันว่าก็มีผู้หญิงเอาแหวนมาให้เอาใส่มือจังสีเลย
โอ้ยอ๋อสัน
นี่เอาเอาใส่จังสีเลยดิฝัน มาสิบ่เว้าดอก มันเรียกกันเรียกเว้าแล้วยามใดมันบ่เข้าจังซี้นะมันบ่เข้า
ว่าสิบ่เว้าว่าสิลักซื้อว่าซั่น
ว่าสิซื้อโลดว่าซั่น
แต่ว่าก็แม่พิมพ์ก็ว่าเว้าโลดพอได้แบ่งปันเอฟซีเนาะบัดหาโชค
เว้าโลด ก็ว่าก็เจ้าก็ถามมาอยู่ว่าพระอาทิตย์ฝันบ่จังซี่นะก็นี่ล่ะฝันจังซี่ล่ะ เอฟ ซี ฝันว่าเพิ่นเอาทองมาให้ผู้หญิงเอาทองมาให้จังซี่ ทองแหวนทอง
เอาแหวนทองเลยบ่จ๊ะ
เอาใส่มือให้
เอามาใส่มือให้เลย
เลยถามว่าเพิ่นว่าอัน นักหลายปานใดนักสลึงหนึงห้าสิบตังค์เพิ่นว่าเบิ่งเอาเพิ่นว่าจังซี่
อืมเขาติดกรรมเอาบ่จ้าบัด
ก็กำเอาเลยแล้ว
โอ้กำได้เงินใส่
แหวนทองติ
แหวนทองมันเป็นสลึงหนึ่งคือห้าสิบตังค์ก็จะมามันจะว่าสิได้ลูกว่ามันได้ลูกจังไดมันเบิดไว้แล้ว
แหวนทองบ่ได้ลูกก็ได้เงิน บ่เกี่ยวเด้ออาจมันมาโพเด้
<laughs> เขาเสร็จอยากได้เงินที่แล้วหลายกว่า
มันก็แม่นอยู่
อยากได้เงินไปแล้วจ้ะ
แต่ว่าสิตีว่าจังไหนไม่พิมพ์สิตีว่างไหนเอาตีว่างไหน
ว่าจะปีใหม่ เอฟซีตีซอยกันกับพระอุทิศเด้อจ้ะเพราะว่าเลขพระอุทิศมัน
บ่ได้เงินก็ได้ทอง อันนี้ทองได้แล้วแหวนได้แล้ว
แต่ว่าคัน อันอันในความฝันเนี่ยคันพ่อที่ตีเด้อพ่อที่สิตีว่า ท่องนี่อันหนึ่งกับหนึ่ง เอาไม่พ่อที่คือคือหา
ตี
น้ำหา
ตีจังหนึ่งกับศูนย์ก็คือจังเป็นศูนย์นั่นสินะแหวน
ง่ายๆ
ก็สามศูนย์แล้วสิ
ใส่มือ มันจะเป็นหาศูนย์หรือ หาหนึ่งสิบ่
สามศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ของเอาเป็นสามศูนย์แต่ว่าของน้องสิเป็นนี่ล่ะ
พระอุทิศก็จะเป็นน้ำหาเนาะจ้ะเนาะ
หาน้ำหาอยู่แล้ว
น้ำหาผู้ใจ
ผู้หญิงเอาแหวนมาให้วง
น้ำหาน้ำหกเลย
ผู้ยิ่ง
หนึ่ง
ถึงสี่นะ
สี่ห้าศูนย์บ่
เพิ่นเป็นเทวดาเนาะเพิ่นเป็นเทวดาเฮากตีเพิ่นเป็น
สี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์ไง
จะไปตีหลายตัวหลายมันมันเนี่ยตีเป็น
ว่าเอาแค่นี้ล่ะมันต้องสี่ห้าศูนย์ห้าสามศูนย์นี่
บอตีเป็นนัน
ไม่ต้องตีหลายตัว
หาศูนย์นี่แหละหาศูนย์หาหนึ่งเลยแหละมันก็ตรงก็เลขไอ้ผู้ใดบอกมาเนี่ย พอทีว่าสิอันเพิ่นเอาทองมาให้วงหนึ่งแหวนวงหนึ่งเพิ่นว่าจักหาสิบต่างเพิ่นสลึงถามเพิ่นว่าจักเบิ่งเอาเพิ่นว่าจังซี่นะมันพอทีละสิบแปดเป็นจังซี่เด้อ แหวนเนาะแหวนก็พอที่ตีเป็นน้ำหาน้ำหาแหวนก็สิวงหนึ่งก็สิหาศูนย์
อืม
หาศูนย์กับหาหนึ่ง นี่ล่ะกสิกลับเอา หาศูนย์น้องพิมพ์เนาะหาศูนย์ศูนย์หาน้องพิมพ์เนาะนี่ล่ะเห็นใน เอฟ ซี พวกเราก็ยังสิเข้าใจ แต่พอที่สิจัดจังสิล่ะ หาศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่แหละ
หนึ่งหา อันที่เลขอันแม่ตู้ออกมาให้บ่สองหาบ่เท่านี่มันสิตรงกันนี่เพราะทิศว่าสิจัดซ้ำนี่ล่ะ
แม่น
สองหา หาสองนี่มันมันมันเข้ากันนะเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นเอาเพิ่นเอาอัน ลอตเตอรี่มาแบ่งกันแต่ว่าพอเทียนมักตัวนี้เลข นี่เด้อ มัก
ค่ะผู้ของมาแล้วก็ฝากกดไลค์กด
สองหาจะไปสองหา
สองใบ
แชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยเลยเด้อจ้ะ
คนละใบเลยบ่
บ่ายบ่
อีกช่องหนึ่งก็ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมี
จ่ายเงินเนาะนี่
เขาซื้อมาแพงกว่ามามา
โชค ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะจังใดไก่โศกให้มานํกันเด้อพระอุทิศเพิ่นฝันดีจ้ะ
เฮ้ยบ่เกี่ยว เขาไม่แห้งแล้วเลยว่าถือถือแล้วเดี๋ยวสิพาไปเอาช่วงนั้น บ่สิจ่ายสดอัน
ฝันดีก็เลยจะมา
เดี๋ยวมา
แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ
ไล่เนาะสองหาเนาะ
เลขอยู่เฮือนนี่เลขรถออกเมื่อสุขันจ้ะ
เขาซื้อใบละร้อยห้าสิบเจียวๆมันยังว่ามันบ่ได้
เลขฝันเลขฝันพระอุทิศอันมันหลุด
เอา อันนี้ซื้อเนาะผู้ใหญ่ซื้อเนาะนี่บ่เกี่ยว
แต่ว่าเลขรถ เลขรถเราก็เข้าตลอดจ้ะ
ใส่ถุงไม่แห้งแล้วออกไปบ่ได้แล้ว
ออกทุกขั้นอยู่เฮือนนี่แต่นี่เมื่อคืนนี่เพิ่นแม่ตู้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เมื่อวานนี่มาเอิ้นหาจ้ะ มาเอิ้นหาเนาะ มาเอิ้นหาแล้วว่าจังใด ก็เลยมาฝันดีจ้ะ
จับใส่ถุงเลย อะไร บอกตาดิ
สุขให้มาน้ำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
อ้าวเลขเลขมันน่ะเลข
ผมอ่านบ่ออก
นี่ล่ะ
เลขอ้าว
เลขบ่
เออ
ไปเลย
หาเราจะได้โชคได้ลาภนำกัน
เอาไอ้นี่
นี่ล่ะเพราะที่สิจัด
เนาะค่ะเนาะ
มันโง่หรอกวะ
นี่ล่ะนี่
ซื้อซ้ำนี่แม่นบ่จ้างวดนี้
นี่นี่ไงนี่เนี่ยเลขเลขเรียงมัน
คือซ้ำนี่ล่ะซื้อทอๆกันเลยนี่ล่ะเพราะมันมากันที่หาหนึ่งหาสองหาสามนี่ล่ะ
จ้ะ สิปีใหม่แล้วเด้เพราะว่า
มันออกเลย ว่าดอกไม้ก็ออกดอกหลาย
ดอกไม้ก็ออกดอกคักแน่ สิได้โชคได้ลาภนำกันตัวนี่ว่าซั่นดอก โชคให้หมานเด้อ
ๆนี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าจักสิเห็นแมนโมแมนนี่แต่ว่ากะ ว่าแมนแมนล่ะล่ะในความฝันเพิ่นเอาให้เนาะ
เรื่องอะไร
สู้เทื่อกับบ่ฝันจังซี่จักเทื่อเด้
เนี่ย
เพราะว่าถ้าแม่พิมพ์ฝันมันจะได้โลดเด้คันตอนนั้นฝันเราผู้หญิงเอาเอาเอาแหวนมาให้จังซี่ล่ะเนาะเลขออก
หกเจ็ดศูนย์
ถือสนั่นพันพึกเลยจ้ะแต่นี่พออุทิศเพิ่นฝันเนาะจ้ะ
ไปตรงเราเสียล่ะซื้อแม่งตัวอื่นดอก
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะพออุทิศเนาะให้โชคให้หมานร่ำรวยเด้อ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเนี่ย
อืม ไม่ไปซื้อดอกตัวอื่นซื้อสามศูนย์ศูนย์สาม บนล่าง
ถูกเลขนำกันทุกคน
อืม
สวัสดีค่ะ